สาม อาชีพสร้างรายได้ช่วงโควิด อยู่บ้านก็ได้เงิน วัยทำงานหรือวัยเรียนก็ทำได้ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร แน่นอนว่ามีหลายส่วนที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า แม่ค้า หรือแม้แต่ผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวหลายๆแห่ง ผู้คนไม่สามารถออกมาใช้จ่ายหรือใช้ชีวิตกันตามปกติได้ แล้วถ้าออกไปทำงานไม่ได้ บางบริษัทจึงมีการแก้ปัญหาเพื่อความอยู่รอด เช่น ลดเงินเดือน ลดสวัสดิการ หรืออาจแย่ไปถึงการลดจำนวนพนักงานเลยค่ะ เพราะเศรษฐกิจกำลังชะลอตัว คำถามคือ แล้วเราจะหาเงินจากไหนในสถานการณ์แบบนี้กันล่ะ เพราะไม่สามารถออกจากบ้านได้ ในสังคมของเราจึงเกิดอาชีพใหม่ขึ้นมาค่ะ นั่นคือธุรกิจประเภทออนไลน์นั่นเอง เพียงแค่คุณมีความชอบหรือสนใจในด้านใดด้านหนึ่ง และมีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถหารายได้เสริมได้ โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านค่ะ เพราะฉะนั้น วันนี้พวกเราชาว InvestZ จึงจะมานำเสนอ สาม อาชีพสร้างรายได้ในช่วงโควิดกันค่ะ อาชีพที่หนึ่ง อาชีพบล็อกเกอร์หรือบล็อกเกอร์ เป็นหนึ่งในอาชีพที่มาแรงของเด็กรุ่นใหม่ ที่ใครๆก็สามารถทำได้ แค่เลือกจากความสามารถหรือสิ่งที่เราถนัดก็สามารถทำได้เลย โดยไม่ต้องลงทุน คำว่าบล็อกเกอร์หมายถึงนักสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้ด้วยการพูดหรือการเขียน โดยมีช่องทางการเผยแพร่มากมาย เช่น Instagram Facebook Twitter หรือ YouTube ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคนเป็นบล็อกเกอร์เนี่ยจะต้องเขียนเก่งเสมอไปนะคะ เพราะปัจจุบันในอาชีพนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การเขียนเท่านั้น แต่มันยังแตกแขนงออกไปจนถึงการถ่ายวิดีโอ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของอีกอาชีพหนึ่งนั่นคืออาชีพบล็อกเกอร์ที่สร้างสรรค์ผลงานผ่านการถ่ายวิดีโอนั่นเองค่ะหากเรามีความสนใจด้านแฟชั่น เราก็สามารถเขียนแนะนำไปจนถึงถ่ายคลิปรีวิวการแต่งตัว หรือว่าบอกเทรนด์แฟชั่นในช่วงนั้นๆได้ หากเราเป็นคนชอบกิน เราก็สามารถเขียนหรือว่าถ่ายคลิปรีวิวร้านอาหารนั้นๆได้ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่เรื่องนี้นะคะ เราอะสามารถเลือกเรื่องที่ชอบเนี่ยมาใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการจัดสวน การเล่นดนตรี การออกกำลังกาย เราสามารถเลือกสิ่งที่เราชอบมานำเสนอได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าคำว่าบล็อกเกอร์กับบล็อกเกอร์เนี่ยแม้จุดกำเนิดจะมาจากที่เดียวกัน แต่ว่าก็สามารถแตกแขนงออกมาได้หลากหลายรูปแบบเลย โดยที่เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ แปลว่าเราสามารถนำสิ่งที่เราชอบหรือสนใจมาสร้างรายได้ได้ค่ะ แล้วเราจะหารายได้จากช่องทางไหนกันล่ะ รายได้จากการเขียนบทความ เราอาจสร้างรายได้ผ่านการโพสต์ลงแอปพลิเคชัน เช่น Blockdit เป็นแอปพลิเคชันที่รวมคอนเทนต์ที่พัฒนาโดยลงทุนแมน โดยนักเขียนสามารถเขียนบทความได้เกี่ยวกับทุกเรื่องที่เราสนใจหรือว่ามีความถนัด เราสามารถสร้างรายได้เมื่อบัญชีของเรามียอดผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป หรือหากจะเป็นรูปแบบวิดีโอ เราก็อาจจะมีการโพสต์ลงแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง YouTube ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยรายได้หลักอาจมาจากโฆษณาที่เราเห็นกันตาม YouTube ไปจนถึงยอด Subscribe ยอดการดู เห็นไหมคะว่าอาชีพนี้ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ แค่เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราสนใจแล้วก็ดันมันไปให้สุดทาง เราก็จะสามารถหารายได้จากสิ่งที่ชอบได้ค่ะ อาชีพที่สอง อาชีพสตรีมเมอร์ ไม่พูดถึงอาชีพนี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ สำหรับอีกสายงานที่มาแรงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ถือว่าเป็นอาชีพในฝันของใครหลายคน เพราะมีรายได้ที่ค่อนข้างสูง คำว่าสตรีมเมอร์เนี่ยหมายถึงคนที่ถ่ายทอดสดกิจกรรมต่างๆของตัวเองแบบ เรียลไทม์ นั่นแปลว่าไม่ใช่เพียงแต่การเล่นเกมเท่านั้น แม้แต่กิจกรรมที่เราทำก็สามารถนับเป็นการสตรีมได้ถ้ามีการถ่ายทอดสดค่ะ ปัจจุบันช่องทางการสตรีมที่ได้รับความนิยมในบ้านของเราจะมี YouTube Facebook แล้วก็ Twitch สามารถสร้างรายได้ได้จากหลากหลายช่องทางค่ะ แล้วก็สร้างรายได้ได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้จากผู้ชมผ่านการบริจาคหรือการโดเนท การสมัครสมาชิก การมีผู้สนับสนุน แล้วก็การดูโฆษณาตามแพลตฟอร์มนั้นๆค่ะ โดยการสตรีมแค่เพียงเรามีกล้อง มีเน็ต มีคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ เราก็สามารถสตรีมกิจกรรมนั้นๆที่เราทำได้แล้วค่ะ แต่ถ้าจะพูดถึงความนิยมในปัจจุบัน ก็คงหนีไม่พ้นการสตรีมเกม อย่างช่องดังๆที่เราเห็นกันทั่วไป คือมีการนำเกมที่เรารู้จักมาเล่นให้ผู้ชมดูผ่านการถ่ายทอดสด หรือที่เราเรียกว่าสตรีมมิ่งนั่นเอง โดยเราสามารถเล่นให้ผู้ชมดูผ่านตัวละคร ให้ผู้ชมได้รู้จัก skill หรือว่าเรื่องราวในเกมนั้นๆได้ค่ะ สตรีมเมอร์บางคนเนี่ยมีการสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองด้วยการพากย์เสียงตลกๆใส่เข้าไป ทำให้เป็นที่จดจำก็มีค่ะ แต่อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าการสตรีมไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการเล่นเกมเสมอไป หากเรามีความสนใจด้านอื่น เช่น เราอาจเป็นคนชอบท่องเที่ยว เราก็สามารถสตรีมการท่องเที่ยวการเดินทางของเราในสถานที่นั้นๆ ให้ผู้ชมที่ดูอยู่ที่บ้านได้ดูได้ค่ะ หรือหากเราเป็นคนชอบวาดรูป เราก็สามารถวาดรูปให้ผู้ชมดูได้ค่ะ ไปจนถึงการออกกำลังกาย การร้องเพลงก็มีนะคะ เห็นไหมคะว่าสตรีมเมอร์สามารถแตกออกได้หลากหลายรูปแบบ ถือเป็นอีกอาชีพที่มีความน่าสนใจแล้วก็สามารถทำได้ง่ายค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าแค่ใช้สิ่งที่เราชอบมาเป็นตัวตั้งต้นไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ค่ะ อาชีพที่สาม อาชีพขายของออนไลน์ การขายของออนไลน์ก็ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งของคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอีกธุรกิจหนึ่งเลยค่ะ การขายของออนไลน์ คือการที่เรามีการขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการขายผ่านเว็บไซต์ การขายผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่เราเห็นกันทั่วไป ถือเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าพื้นที่ให้ยุ่งยาก สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ แต่ถ้าจะพูดถึงการขายของ เราอาจจำเป็นต้องมีทุนใช่ไหมคะ แล้วในยุคที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เราจะไปเอาทุนมาจากไหนกันล่ะ วันนี้พวกเรามีทางออกมาให้ค่ะ การขายของออนไลน์ไม่จำเป็นต้องขายแต่เสื้อผ้าเครื่องใช้หรือว่าอุปกรณ์ที่มีต้นทุนในการนำเข้าสูงๆเสมอไปค่ะ หากเรามีความชำนาญในด้านการออกแบบ หรือมีความชอบในงานศิลปะ หรือว่าการทำอาหาร เราก็สามารถนำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างรายได้ได้ค่ะ เช่น เราเป็นคนชอบวาดรูป เราก็สามารถออกแบบลายกระดาษ สมุด สติกเกอร์ ไปจนถึงการเพ้นลายสินค้าต่างๆ เช่น จาน ถุงผ้า หรือรองเท้า โดยของเหล่านี้สามารถหาซื้อได้ง่าย แล้วก็มีต้นทุนไม่สูงมาก ไม่เหมือนการนำเข้าสินค้าประเภทอื่นๆ นอกจากนี้เราสามารถเติมความคิดสร้างสรรค์ของเราลงไป หรือหากเราเป็นคนชอบประดิษฐ์ของทำมือ เราก็สามารถทำออกมาเป็นพวงกุญแจ ที่ห้อยโทรศัพท์ เครื่องประดับต่างๆ หากเป็นคนที่ชอบเย็บปักถักร้อย เราก็อาจจะเป็นเย็บกระเป๋า เสื้อผ้าออกมาขาย โดยมีพื้นฐานมาจากสิ่งที่เราถนัดนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยช่องทางการขายสินค้าทำมือมีอยู่มากมาย แต่ว่าที่เด่นๆเลยเนี่ยก็จะเป็นพวก Instagram Shopee Lazada และ Facebook ซึ่งถือเป็นแพลตฟอร์มที่เราเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็พบเห็นอยู่ทั่วไปนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญในการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยนั่นก็คือต้องสร้างจุดเด่นให้แบรนด์ของเรา สร้างความแตกต่างเพื่อให้เป็นที่จดจำ อาจจะเป็นในรูปแบบของ packaging โลโก้แบรนด์หรือว่าการสร้างโปรโมชั่นสินค้าอย่างสม่ำเสมอค่ะ ถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่วัยทำงานหรือว่าวัยเรียนก็สามารถทำได้ค่ะ เห็นไหมคะว่า สาม อาชีพที่กล่าวไปข้างต้น มีจุดร่วมเหมือนกันนั่นก็คือ เริ่มมาจากสิ่งที่เราชอบหรือสนใจ และนำมาปรับใช้จนกลายเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเราค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ต้นทุนที่สูง เน้นเอาจุดแข็งของเรามาเป็นตัวเริ่ม และพามันไปจนสุดในทางใดทางหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้พวกเราชาว Investorz ก็ได้มานำเสนอสาระดีๆให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังกันไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อย และครั้งหน้าหากอยากฟังข่าวสารดีๆที่พวกเรามานำเสนอแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรากันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ